คือแพงแท้ 14.99 ก็ตีไป 15 ค่ะ 15 หยวนต่อครึ่งโลแหม บักอิหยังอ่ะ บ่เคยเห็นมาก่อนเลย แพงคัก ว้าว อันนี้ก็แพง 12.80 ต่อครึ่งโล บักอะไรวะ เดี๋ยวต้องถ่ายรูปไปถามหมู่คนจีนก่อน โอ้ แต่บักอันนี้แบบบ่เคยเห็นเลยอ่ะ มันเพิ่งออกฤดูนี้เนาะ เนาะ อันนี้บักอิหยังนี่ อันนี้ก็บ่รู้นี่ 16.80 เนี่ย โอ้ บักอะไรวะ นี่น้อยๆ เองนี่ คือจั่งบักขามป้อมแหม แต่บ่แม่นแหม บักแอปเปิ้ลน้อยบ่ อันนี้รู้จักอยู่ อันนี้ ลูกแพรบ่ ลูกพีช ลูกแพร 12.80